ตะดดุมดุมตะดดุมดุมตะดดุมดุมตะดดุมตะดดุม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 ตะดดุมดุมเฮ้ยพอแล้วขี้เกียจทำสิ่งซาวเองนะครับ วันนี้นะครับก็มาผมนา NEON HERO GAMER นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นกับ คอยคอยเบงสติ๊กนั่นเองนะครับหรือ pb Stick นะครับจะค่าย มิสอนนะครับ โอเค ไม่ใช่ของกาลิน่าแต่ไม่รู้กาลิน่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า โอเคนะ ช่างมันเถอะ มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่มีส่วนก็ ช่างมันเถอะ อืมเน็ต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 กูไปแล้วไงเน็ตเน็ต เน็ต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  เน็ตกูไปแล้วไง ไอ้จ้า คอยเพิ่มเน็ตก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคมาต่อมาต่อนะ ก็ เน็ตแม่ง มันไส้จริงๆเลยเน็ต พวกนี้นะ เกลียดเน็ตมาก เน็ตโคตรกากเลยครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าอาจเป็นเพราะอะไรนะ หรือว่าจะอาจเป็นเพราะ พรุ่งนี้ฝนตกนะฮะ อาจเป็นเพราะพรุ่งนี้ฝนตกหรือเปล่า ฮะ นั่งรอไปนะฮะ อันนี้ไม่ได้หลอกนะฮะ เรื่องจริงนะครับมันคือ pb นะฮะ แต่ว่าทำไมมันเข้าไม่ได้ก็ไม่รู้นะ สำหรับเน็ตก็คือผมว่าเน็ตกากชัวร์ นะ แล้วเมื่อไหร่กูจะเล่นได้วะเนี่ย โอ้ยอยากเล่นจุงเกอเบย อยากเล่นแต่เล่นไม่ได้เด้อโอ้ย เจจู โอ้ย หาวแป๊บ ง่วงนอนแล้วเนี่ย รอเป็นชาติจะเสร็จไหม อื้อหือ นี่เน็ตแรงจริงๆใช่ไหมพี่ โอ้โห เอาดีมาต่อมาต่อมา มามึงมา เน็ตไม่ดีเหรอ กูต้องลบแล้วกูต้องเปิดเกมใหม่ใช่ไหมเนี่ย ได้ โอเคเดี๋ยวกูให้ดูเมกะไบต์ไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะว่ามันกี่เมกะไบต์นะฮะดูเอานะฮะ กี่ไบต์นะฮะ เวอร์ชัน จี สี่ หนึ่งจุดศูนย์สี่นั่นเอง นะครับเดี๋ยว ดาวน์โหลดเลย มันไส้แล้วโว้ยกดดาวน์โหลดไป จะได้ไหมเนี่ย รอเป็นชาติอีกแล้วเหรอ มาและเจโดโคลามัส จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยเน็ตบ้านตู้ เน็ตเป็นอะไร ใครจะไปรู้ ใครวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยแจ้งเตือนอะไรให้ตู้ เดี๋ยวตู้จะตบเลยนะเพื่อน เดี๋ยวตู้จะตบ เดี๋ยวตู้จะตบเลยนะ ทำไมเนี่ยบัญชาอย่างนี้ ช่วยบอกพวกผมที ได้ไหมครับ นี่นี่พี่ไปเล่นหิมะด้วยกันไหม คนจะดีนะไหมสวยงามมันควรจะสวยงามชิบหายเลยพี่บุยพลอยแบงสติ๊ก มึงช่วยเข้าให้กูได้หน่อยกูอยากเข้าชิบหายกูอยากจะเล่นชิบหายมึงช่วยให้กูเข้าไปได้หน่อย พี่บีสติ๊ก หรือพลอยแบงสติ๊ก จะเข้าได้ไหมชีวิต คนเรา ชีวิตคนเรา ชีวิต คนเราชีวิต คนเรา ชีวิตคนเรากูจะเล่นให้ดูสักหน่อย โอ้ย โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยโมโหแล้วเว้ย ในกาเช